เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะฮะแล้วพร้อมกับสคริปต์ เอส เอ็ม แซด Hub นะฮะตัวนี้นะครับผมเอ่อได้ยินข่าวว่าเป็นการอัปเดตเวอร์ชันสองนะฮะเดี๋ยวจะไปลองกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะมันรู้สึกว่าสคริปต์แต่ละสคริปต์ที่มันออกมาช่วงนี้มันช่างคล้ายอะไรกันขนาดนี้โอเคเดี๋ยวพี่จะลองกด auto farm แล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าข้างในนี้มันจะเป็นยังไง auto farm ก็จะมีฟาร์มเลเวลนะฮะตอนนี้นะครับ auto farm แล้วก็มี setting ลงดันนี่ไหนอะลงดันนี่นะฮะลงดันนะครับผมซึ่งการลงดันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเอาไว้ใช้ตอนคลิปหน้าแล้วกันนะฮะจะมาลงดันโชว์นะครับผมอ่ะหรือว่าทุกคนก็เอาไปลองก่อนก็ได้นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปทดสอบ auto farm กันเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวจะเปิด Blink Mob กับ Fast Attack เลยนะฮะเพราะว่าเครื่องเรายังไงมันก็ต้องคือมันก็รองรับอยู่แล้วนะฮะโอเคเปิดไปหรือก็ไปเปิด auto farm level ใจเย็นเราเกือบลืมเลือกอาวุธนะครับอาวุธเห็นไหมมันไม่ขึ้นอ่ะเออ refresh ไปนะฮะมาแล้วครับผมแล้วก็ redeem code สักหน่อยไม่มีไม่มีโค้ดเหรออะไร auto โพไม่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 กด auto farm level เลยดูนะฮะจะเป็นยังไงนี่ดูนะครับจับตาไว้ให้ดีนี่ไงฟาร์มแบบไม่มีเสียงนะฮะเอามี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 เสียงโคตรลั่นอะแป๊บหนึ่งนี่นะฮะเสียงก็จะประมาณนี้แล้วครับผมดูเอานะครับผมความไปเอ่อตอนนี้อ่ามาแล้วฮะ เอฟ ซี เรา อาร์ ไอ พี hack ค่าหัวเนี่ยเขาเรียกว่าฟาร์มแบบไร้ร่องรอยนะครับเป็นไงฟาร์มแบบโคตรเนียนนะฮะโอเคโอเคโอเคก็ค่อนข้างดีเลยเออแคปรูปไปทำปกคลิปอืมหืมเป็นไงแตกยังแตกยังโอ้ยเอ็งตีโดนไหมเนี่ยอ๋อรอมอนเกิดว่าแล้วทำไมเฮ้ยมอนสองตัวนี้แล้วก็จับมารวมกันจับมันก็แตกแบบนี้สิครับนี่ก็ขึ้นอีกแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะฟังไปเรื่อยๆนะฮะเฮ้ยเราเกือบลืมอัพ stat ว่ะเองเล่น Blox Fruits ยังไงเนี่ยไม่อัพ stat เดี๋ยวขออัพ stat ก่อนนะอัพ stat อยู่ไหนตรงนี้ใช่ไหมอ่า melee ฮะไม่รู้ดีอัพแต่ melee แล้วก็ melee เรามันอัพไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเหรอ point ก็เลื่อนไม่ไปเปิด melee ไว้ละ point ไม่หาย point เราอยู่เท่าเดิมอึ๊บอุ้ยเปิดไม่ได้ทีนี้อ่ะเปิดได้ละอึ๊บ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 เลื่อนไปเลื่อนไปโอ้ เอฟ ซี มาเลื่อนไม่ได้ทุยเลื่อนไม่ได้นะฮะเอาเป็นว่าเราต้องช่วยตัวเองไปก่อนโอเค มาแล้วครับผม เอ เอฟ ซี เรา อืม จุดๆเลย ไอตัวนั้นมันงงอ่ะ <laughs> คืออะไรครับเนี่ย เอฟ ซี เรามาสองคนเลย ตัวแล้วมันงงแน่นะ มัน มันงง มันงง มัน มันด่าไหม ด่าไหมตัวนั้น ไม่นะ จุดๆ what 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 the fuck เขาคิดอะไรอยู่ เขาอยากด่าแต่ด่าไม่ออก เพราะว่ามี เอฟ ซี เราที่คอยปกป้องเรา ใช่ไหม คิดไปเองนะฮะ ประมาณนี้เลย ดูดิ ไอตัวไอเวฟอะ ไอเนี่ย เห็นไหมมันจุดๆ โอ้โห เอ้ย เออ ไม่ใช่เวฟ มันคืออะไร อ่านว่าเวลไหมเวล เนี่ย ไอตัวเนี้ย ดูสิ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ มองไปข้างๆ หวังว่าจะไม่มีใครรายงานเรานะ โอ้ย ตีไวมาก แจกสคริปต์ล่าค่าหัวหน่อยครับ อือหือ yes ใครวะนั่น Shadow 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 อะไรนะ บางจออะ โอ้ไอตัวนี้ดิฟแฮกหรือเปล่า โอ้ดิฟว่าละดิฟแฮก เนี่ยประมาณนี้ จุดๆ มันจุดๆเราเหรอ ทำไมมันต้องจุดๆเราด้วย กลัวเราหรือเปล่า โอเค ก็ฟาร์มไปประมาณนี้ ถือว่าเร็วไหม เอาจริงอ่ะ คือตอนนี้นะ ในใจแบบโนหนึ่งพี่อ่ะ ตอนนี้ก็คือ อ่า ตัว Fusion Hub นะฮะ ตัวที่มันเป็น อ่า ตัวสีแดงๆอ่ะ เป็นสัญลักษณ์โลโก้แดงๆอ่ะ แล้วมีตัว F นะฮะ ตัวนั้นนะฟาร์มเร็วมากก็ตัวนั้นนะ ทั้งเรา ทั้งที่เราไม่ได้เปิด อืม Fast Attack หรือว่า Blink Box มันก็ฟาร์มเร็วนะ จริงๆนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นสคริปต์คอมนะ ไอตัว อ่า Fusion Hub นั้นนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวเสียเงินแต่ว่าโดน crack มาไง ตัวนี้ก็ อืม ก็เร็ว เร็วใช้ได้อยู่ หลังจากอัปเดต วี สอง มา นายอยู่ไหนอะ เออ ริปแฮก เอฟ ซี โอเค เหมือนคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินละ เดี๋ยวอยากลองตีไอ้ตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวทุกคนนะ เดี๋ยวเราขอปิด auto farm ก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดเลย เดี๋ยวไปลอง เอ่อ ไม่มีฟังก์ชัน พี วี พี เหรอเนี่ย เหมือนน่าจะไม่มีนะฮะ หรือว่ามี ไม่มี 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 อันนี้ไม่มีนะฮะ เพราะว่าราคาหัวเขาออกแล้วนะครับ แอดมินเขาแก้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะฮะ เฮ้ย มีสองคนว่ะ เอาเขาไล่ตีกันข้างล่างอ่ะ เพื่ออะไรเนี่ย ดูดิ เห็นไหม เหมือนเขาไล่ตีกันหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ นึกว่ามัน พี วี พี กันข้างล่างไม่ใช่นะฮะ ขอฟาร์มมอน ใช่ นี่เวลขึ้นอีกแล้วนะฮะ โอ้ยไวมากเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะดีดีลืมอัพ stat เดี๋ยวขออัพ stat แป๊บนึงนะ อัพไป อัพไป อย่าบอกว่าเปลี่ยนเกาะ ไม่ เป็นรับ quest เปลี่ยนเกาะหรือเปล่า อะไรอะ อยู่นี่ what what เฮ้ย เป็นอ๋อรับ quest รับ quest ค่อนข้างช้า เมื่อกี้ช้านะ แอบช้านิดหนึ่งเฮ้ย ตอนนี้เราเวลสองร้อยแล้วอะ เวลสองร้อยแล้วนะตอนนี้ อืม ก็จะฟังประมาณนี้นะฮะ เอ๊ะเขาทำไมเขาถามว่านายอยู่ไหน นายอยู่ไหน ไอ้ อาร์ ไอ พี ก๊อปนี่มันเป็น เอฟ ซี เราหรือเปล่า ไม่ใช่นะ โหแต่ค่าหัวโคตรตึงเลย สองจุดห้า เอ็ม เลย โหดไปไหมเนี่ย โห แล้วก็เลิฟ เลิฟนี่คือใครเพื่อนเราเหรอ เพเทราโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่กูขอลาไปก่อนนะครับ มันจะลาหลายครั้งแล้วนะ แต่ครั้งนี้เราก็จะลาจริงๆแล้วนะฮะ สวัสดีครับ